ตรงนี้ถนนคนเดินนะคะ
แตงโม แตงโมยิ่งสวยเห็นไหมคะ
จูลิโอ มอเรลลี่เห็นไหมคะนี่ค่ะ เป็นเซรามิกที่สวยที่สุดใน
เมืองเลยนะคะ ขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ
แล้วเราก็ลุกขึ้นมาย่อยกันสักหน่อยนะคะ รับสู่ซิเมโอเน่นะคะ เห็นไหมคะ Welcome to ซิเมโอเน่ค่ะ
พื้นที่ของซิเมโนนี่จะเป็นลักษณะเป็นแหลมยื่นออกในทะเลนะคะ
เป็นทะเลสาบกาดานะคะ นี่นะคะ ลาโกดีกาดานะคะ นี่คือปราสาทประจำเมืองซิเมโอเน่นะคะ
อายุเก่าแก่กว่าพันปีมาแล้วเช่นกันค่ะสมัย
กับคุณกาตาโน่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับนกอีกแล้วนะคะ กับรายการอยากรู้อยากเห็นอิตาลีนะคะ ตอนนี้เรากำลังยังอยู่ในเมืองซิเมโอเน่อยู่นะคะ จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศกลางคืนค่ะ อย่าลืมนะ กด subscribe กดติดตามให้นกด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจ โอเคค่ะ ตามนกมาเลยนะ ชาวเมือง ตรงนี้ถนนคนเดินนะคะ ดอกไม้ชนิดนี้คล้ายเบาะดอกเฟื่องฟ้าบ้านเรานะคะ โอ้บ้านบ้านตรงนี้ ถนนตรงนี้สวยค่ะ ก็ขอถ่ายหน่อยนะ มีดอกไม้ด้วยเห็นไหมคะ ตรงนี้ก็มีซุ้มสวยๆด้วยนะคะ เมืองซิเมโอเน่เนี่ยเป็นร้านอะไร ทำซุ้มสวยเชียว ดูร้านขายของ souvenir สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย อือหือ ไม่น่าเชื่อว่าที่ซิเมโอเน่ก็มีร้านเซรามิกเหมือนกันนะคะ เนี่ยนะคะ เป็นเซรามิก รูปผลมะนาว รูปพริกนะคะ อันนี้ก็คงจะเป็น souvenir ที่สวยงาม เป็นจุดขายของเมืองเลยนะคะอืม
มะนาวมะนาวเป็น
อืม อันนี้แตงโม แตงโมยิ่งสวยเห็นไหมคะ
ตาย
ซิโมเน่เนี่ยตรงนี้ด้วย
น้องสีชอบน้องสีชอบเชิงเทียนได้เหรอเนี่ย
เหรอเชิงเทียนนี่ไงเชิงเทียนสวยเนี่ย
แต่มัน
ใช่
แต่เอาไปย่างไง
อืม อืมทุกท่านขา ตรงเมืองซิโมนี่นะคะ นี่นะคะร้านของคุณตาจูเลีโอมอเรลลี่เห็นไหมคะนี่ค่ะเป็นเซรามิกที่สวยที่สุดในเมืองเลยนะคะขอเชิญทุกท่านเลยนะคะ นี่นะคะ handmade ทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย รูปมะนาวรูปดอกไม้ค่ะ นี่ต้นดอกไม้ อันนี้เป็นจานใหญ่รูปปลานะคะ หืมฝีมือสุดยอด อย่างว่าล่ะลูกหลานของ ไมเคิลแองเจโลเนาะเรื่องแกะสลักเรื่องประติมากรรมจิตรกรรมนี่ ไม่เป็นสองรองใครนะคะที่เมืองซิเมโอเน่นี่นะคะ สุดยอดเลยค่ะ ตั้งแต่ไปเที่ยวมารู้สึกว่าเมืองซิโมเน่นี่ ออกแบบเซรามิกได้สวยกว่าเพื่อนเลยนะคะ นี่นะคะ ไอ้น้องตัวไก่ ลูกชายใครนี่ <laughs> น่ารักจังก็ไม่ตะเคียมีก็ไม่สาย อุ้ย แก่แล้วใช่ไหมเนี่ยสงสัยจะแก่ตอนนี้เริ่มมืดค่ำแล้วนะคะ ตรงนี้ เป็นจาดีนีจาดีนี่แล้วนะคะตอนนี้ เริ่มชมสวนกันแล้วทีนี้รู้ว่าซิเมโอนี่มีต้นไม้สวยขนาดนี้เห็นไหมคะ
ใครจะไป
คล้ายๆบรรยากาศของทัสคานีเลยเนาะ เห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ซึ่ง อาบน้ำแร่แช่น้ำนมรักษาโรคภัยเลยค่ะตรงนี้แหละค่ะค่ะ ตรงนี้นะคะกาตูโลนะคะชื่อค่ะ กาตูโล ตรงนี้ก็คือ ที่อาบน้ำแร่แช่น้ำนมที่มีชื่อเสียงนะคะกาตูโลนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ เห็นต้นตาลไหมคะ ของเมืองซิโมเน่ค่ะ มาซิโมเน่ต้องทานไอศครีมนะคะ กับคุณเกตาโนนะ Piace ecco grazie อ้าวอันนี้คุณเอนโซค่ะเอนโซ banana split เหรอ โอเค อ่า ไม่สน อ่าอ่าอ่าไอคนละละมาซิโม come si chiama tu?
Questo è amaretto,
Maretto
gelato amaretto.
Maretto Maretto โอเค หอย นี่สกสปาเกตตี้หอยลายนะคะ
หลังจากกินอาหารแล้วเราก็ลุกขึ้นมาย่อยกันสักหน่อยนะคะ มาเถอะค่ะ มามามา
สาวลิกูเรีย bella, eh? Ragazza Liguria molto bella. นี่เขาไหนไม่รู้กี่ตัวแดงเนี่ย ได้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  เขาสอนดีเขาสอนดี โอ้สอนดีเขาสอนดี
สวยนะแต่กินตัวแมลง
โอ้ยอยู่กับ
Pulito, pulito, pulito.
บรรยากาศยามค่ำคืนของเมืองซิโมเน่นะคะ ตรงปราสาทใจกลางเมืองค่ะ คาสเตลโลแห่งเมืองซิโมเน่นะคะ สำหรับคลิปเมืองซิโมเน่เนี่ยนะคะ นกก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ คราวหน้า อย่าลืมนะคะ อยากรู้อยากเห็นจะพาทุกท่านไปอยากรู้อยากเห็นในเมืองต่างๆของประเทศอิตาลีอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่เตรชิเม่นะคะ
ที่มองเห็นน้ำสีน้ำเงินนั่นคือออรอนโซนะคะ ภูเขาเตรชิเมนะคะ
นี่คือทะเลสาบมิซูรีนานะคะ เห็นไหมคะ ถือว่าเป็นทะเลสาบที่สวยที่สุดในเทือกเขาแอลป์เลยนะคะ รองจากทะเลสาบลาโกดิไบรเอสนะคะ